ตลาดเวียดนามเนี่ยในบางช่วงบางตอนการเข้าไปซื้อขายอะไรต่างๆเนี่ยสภาพของตลาดเนี่ยไม่ได้มีสภาพคล่องมากเพียงพอนะคะ
ตลาดหุ้นเวียดนามร่วงหนักที่สุดในโลก มาส่องพอร์ตกองทุนเวียดนามจาก แปด บลจ.ว่าถืออะไรบ้าง และร่วงหนักแค่ไหน เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ลีสุจารี ซี อี โอ Wealth Republic กันครับพี่ลีครับ ถ้าเราดูผลตอบแทนตลาดหุ้นทั่วโลกครับ ตลาดไหนตกหนักที่สุดเหรอครับ
เรามาดูนะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ
ครับ
ก็ถ้าไล่เรียงลงมาเนี่ยไล่มาจากเกาหลีใต้เลยค่ะน้องเชค แล้วก็ NASDAQ นะคะ แล้วก็เป็นตัวจีนนะคะ อันนี้เป็นพูดถึงตลาด
ครับ
Emerging Market กับตลาดที่ Develop Market นะคะ สองตลาดนี้นะคะ แต่พอขยับไปไปถึงเวียดนามซึ่งเป็นชายขอบนะคะ หรือว่าหรือว่าเรียกว่า Frontier Market เนี่ยหนักหนาสาหัสมากเลยนะคะ น้องเช็คติดลบไปลบ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็เลยเลยกลายเป็นแชมป์โลกไปโดยปริยายเลยนะคะ
ครับ
<laughs> สำหรับหุ้นเวียดนามนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของเกาหลีนิดนึงนะคะ น้องเช็คตกไปเท่าไหร่นะคะ
เกาหลีนะครับ ติดลบไป ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ year to date
ค่ะ แล้วก็อันดับสองนะคะ NASDAQ ค่ะ
NASDAQ ติดลบไป ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ตามมาด้วยฮั่งเส็งครับ
ค่ะแล้วก็
ติดลบไป ยี่สิบสี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ซี เอส ไอ สามร้อย นี่คือเป็นในส่วนของจีนแผ่นดินใหญ่เขาเนี่ยนะคะ ก็ลบ ยี่สิบสามจุดห้าเจ็ด เลยนะคะ ก็ผลัดกันเป็นแชมป์ครองแชมป์ติดลบกันอยู่นะคะ แล้วก็
ครับ
มาเจอเวียดนามแซงทีแชมป์พวกนี้ก็เลยเรียกว่าตกแชมป์เลยนะคะ <laughs> นะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามาดูเวียดนาม Index เทียบกับดัชนีสำคัญอย่างเช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ตัว NASDAQ ด้วยนะคะ แล้วก็มาเทียบกับ เซ็ต ห้าสิบ บ้านเรานะคะ เราทำตารางให้นักลงทุนเห็นภาพชัดเจนนิดนึงนะคะ ที่จะได้ทราบว่าที่บอกว่าหนักหนาสาหัสเนี่ย หนักหนาสาหัสในตัวเลขขนาดไหนคะน้องเชค
ครับ ก็ผลตอบแทน year to date นะครับ วี เอ็น Index นะครับ ติดลบไป สามสิบหกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ ติดลบไป สิบหกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ติดลบไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ NASDAQ Composite นะครับ ติดลบไป ยี่สิบแปดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ถ้าเทียบกับไทยแล้วก็ถือว่าไทยก็เป็นตลาดหนึ่งที่ติดลบไม่เยอะนะคะ แล้วก็
ครับ
ถ้ามีการถือหุ้นเป็นรายตัวเนี่ย ผลตอบแทนก็เป็นบวกด้วยซ้ำไปนะคะ อันนี้เราเอามาเทียบกับ
ครับ
เซ็ต ห้าสิบ ที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะคะ เราก็หวังว่าสถานการณ์การเปิดเมืองของเรา แล้วก็ตัวเลข จี ดี พี ที่ทั้ง ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ ทางหน่วยงานของบ้านเราที่มีการ forecast จี ดี พี ที่ดูดีในปีนี้ก็น่าจะผลักดันให้หุ้นไทยไปต่อได้นะคะ
ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับที่ตลาดหุ้นเวียดนามติดแชมป์ครับลบมากที่สุดในโลกนะครับเดี๋ยวเราจะมาส่องพอร์ตเวียดนามกันครับจากแปดบลจดังนะครับว่าถืออะไรกันบ้างครับเรามาเริ่มที่บลจแรกกันเลยไหมครับ
ค่ะ เรามาดู K-Asset นะคะ เจ้านี้ก็มีการจัดตั้งกองเวียดนามก็นานพอสมควรนะคะ
ครับ
ถ้าเทียบกับตัวบลจ.ขนาดใหญ่อย่างค่ายกรุงศรีหรือว่าค่ายไทยพาณิชย์นะคะ ซึ่งกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยจะเพิ่งตั้งกอง
ครับ
เวียดนามนะคะ ของ K-Asset ก็ถือว่ามีกองเวียดนามยาวนานมาระดับหนึ่งนะคะ เกิน สาม ปีค่ะ ทีนี้ผลตอบแทนเดี๋ยวเราจะมาดูตอนท้ายนะคะ เรามาส่องพอร์ตกันก่อนนะคะ
ครับ
ว่าพอร์ตของ K-Asset เนี่ยมีการลงทุนทางตรงค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะน้องเช็ค
ครับมีลงทุนตรงนะครับถึง แปดสิบสี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ลงทุนในหน่วยลงทุนครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการลงทุนที่มีความชัดเจนของค่ายนี้นะคะ ว่าเน้นหนักในเรื่องของการลงทุนตรงโดย Fund Manager ไทยนะคะ แล้วก็ที่เขาถือหน่วยลงทุนอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นสภาพคล่องค่ะ เพราะว่าตลาดเวียดนามเนี่ยในบางช่วงบางตอนการเข้าไปซื้อขายอะไรต่างๆเนี่ยสภาพของตลาดเนี่ยไม่ได้มีสภาพคล่องมากเพียงพอนะคะ แล้วกองทุนนี้มีการเปิดขายทุกวันนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่มีสัดส่วนของกองทุนในระดับที่นิดนึงระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเพื่อเป็นสภาพคล่องนั่นเองค่ะ แต่ส่วนใหญ่ของเขาก็คือมีการลงทุนตรงนะคะ ทีนี้การลงทุนตรงของเขาเนี่ยน้องเช็คบอกชื่อหุ้นห้าอันดับให้นิดนึงค่ะ เราจะได้ส่องดูว่าผลงานตอนหลังๆที่เราจะพูดถึงผลงานเนี่ยก็จะมาจากหุ้นที่เขาถืออยู่ แล้วก็ในส่วนของ sector ด้วยนะคะว่าเขาถืออะไรเป็นหลักค่ะ
ครับหุ้นอันดับแรกนะครับที่กอง K-Asset ถือนะครับก็คือ Mobile World Investment Corp นะครับถืออยู่ที่ เจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับต่อมาครับ เอฟ พี ที Corp นะครับถืออยู่ที่ เจ็ดจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ครับต่อมาครับ เจ เอส ซี Bank for Foreign Trade of Vietnam ถืออยู่ที่ หกจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับต่อมาครับ Diamond อี ที เอฟ ถืออยู่ที่ หกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็อันดับที่ห้านะครับเวียดนาม Dairy Product ห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ในส่วนของการถือครองของเขานะคะ sector ไหนเป็นหลักคะน้องเช็ค
ครับ sector หลักเลยนะครับก็คือ Financial ครับถืออยู่ที่ สามสิบจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับต่อมาครับ Consumer Staples เวียดนามนะครับถืออยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ Real Estate ครับถืออยู่ที่ สิบสามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Consumer Discretionary นะครับถืออยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเจ็ด ครับแล้วก็ Information Technology นะครับถืออยู่ที่ เจ็ดจุด หกสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ บลจ.นี้ก็เน้นหนักในเรื่องของกลุ่มการเงินนะคะ เพราะว่าให้น้ำหนักค่อนข้างที่จะสูงกว่ากลุ่มอื่นค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของสินค้าพื้นฐานนะคะ หรือว่า consumer staple นะคะ เป็นส่วนที่มีการเติบโตสูงเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าสังคมเริ่มที่จะยกระดับจากชนชั้นล่างเป็นชนชั้นกลาง มีงานการมากขึ้นนะคะ การบริโภคส่วนนี้ก็จะเยอะขึ้นนะคะ ก็ถือเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วภาคอสังหาริมทรัพย์ก็เติบโตได้ดีนะคะ ในตาม Index เนี่ยจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ แต่กองนี้ถือว่าต่ำกว่าตัว
ครับ
Index นะคะ ถือเพียง สิบสามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นของค่าย K-Asset นะคะ สำหรับคนที่มองเห็นโอกาสของการเติบโตของกลุ่มการเงินก็อาจจะมาเลือกค่ายนี้ได้นะคะ
ครับ เรามาดูกองเวียดนามกองที่สองครับ จากค่ายบัวหลวงครับ B เวียดนามครับ ว่าถือสัดส่วนอะไรบ้างครับ
ค่ะ กองนี้ก็จะมีความใกล้เคียงกัน ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเป็น เอ่อ บลจ.ใหญ่นะคะ
ครับ
ลักษณะการลงทุนมีความใกล้เคียงกันนะคะ ก็คือมีการลงทุนตรงในสัดส่วนที่สูงเลยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อมูลวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ แล้วก็มีหน่วยลงทุนอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็กองนี้มี ห้า อันดับมีถืออะไรบ้างนะคะ
อันดับแรกนะครับ ถือกอง เอส เอส ไอ เอ เอ็ม ครับ ถืออยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับที่สองครับ ถือ Diamond อี ที เอฟ ครับ ถืออยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับสาม Saigon Beer นะครับ ถืออยู่ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับสี่ Vincom Retail นะครับ ถืออยู่ที่ ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับที่ห้าครับ Airport Corporation of Vietnam นะครับ ถืออยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ กองนี้ก็นอกจากลงทุนตรงแล้วก็ยังลงในกองทุนยอดนิยมเลยนะคะ
ครับ
ก็คือ เอส เอส ไอ เอ เอ็ม นะคะซึ่งลงในกลุ่มการเงินของเวียดนามนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ Diamond นะคะ ซึ่งเป็นกองที่นักลงทุนไทยนิยมชมชอบมากเลยนะคะ ถ้าเราดูในส่วนของ sector เป็นยังไงบ้างคะน้องเช็คเหมือน
ครับ
เหมือนทาง K ไหมคะ
แตกต่างกันอย่างเอ่อเห็นได้ชัดเลยครับ เพราะว่ากองนี้นะครับลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ครับ อันดับแรกถืออยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับสองครับ อาหารและเครื่องดื่มครับ สิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขนส่งและโลจิสติกส์ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เงินทุนและหลักทรัพย์ เจ็ดจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ และก็กลุ่มธนาคารครับ หกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าเขามีการกระจายการลงทุนนะคะ ถ้าดู
ครับ
สัดส่วนไปแล้วเนี่ย เพราะว่าน้ำหนักอสังหาริมทรัพย์ก็ให้น้ำหนักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม แต่ในส่วนการเงินเนี่ย ถ้ารวมกันเงินทุนกับธนาคารแล้วก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เท่ากับว่า เอ่อ กองนี้ก็เน้นในเรื่องของการกระจายการลงทุน แล้วก็ให้น้ำหนักในส่วนของอสังหาริมทรัพย์มากกว่าอันอื่นนะคะ
ครับ เรามาดูกองของ Asset Plus เวียดนาม Growth กันบ้างครับ ถือสัดส่วนอะไรบ้างล่ะครับ
Asset Plus เวียดนาม Growth เนี่ยต้องเล่าประวัติศาสตร์นิดนึง เพราะว่าเป็นกองเอ่ออันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะ
ครับ
ที่ตั้งกองเวียดนามขึ้นมานะคะ ก็ถ้าเราจำได้เนี่ยกองแรกของเมืองไทยเนี่ยจะเป็นของ Principal
ครับ
นะคะเวียดทางของ Asset Plus ก็เป็นบริษัทที่สองที่ออกกองเวียดนามมานะคะ แล้วก็
ครับ
ของบลจ.นี้ค่อนข้างปรับนโยบายถี่นะคะ โดยเฉพาะช่วงหลัง เนื่องจากว่าเขาเขียนนโยบายให้มีความยืดหยุ่นนะคะ ว่าจะลงตรงเท่าไหร่อยู่ใน range นะคะ แล้วก็จะลงใน อี ที เอฟ เท่าไหร่ จะลงในกองทุนรวมเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสัดส่วนเมื่อเมื่อเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยเราไปเช็คมาเนี่ยมีการถือกองของ เจ พี Morgan สูง แต่ล่าสุดที่เราเช็คมาเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนการลงทุนแล้วค่ะน้องเช็คกลายเป็นว่าเป็นการลงทุนตรงเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
นะคะ เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การลงทุนในหน่วยลงทุนเนี่ยเป็น สี่สิบสามจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ แล้วเรามาตรวจพอร์ตดูเนี่ยปรากฏว่ากอง เจ พี Morgan หลุดออกไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะคะ แล้วน้องเช็คมาดูนิดนึงว่ามีกองอะไรเข้ามาแทนที่ข้อมูลอันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเหมือนกันนะคะ ว่า ห้า อันดับแรกเป็นกองอะไรค่ะ
ครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือกองเวียดนาม Equity ยู ซิท Fund นะครับ ถืออยู่ที่ สิบแปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับ อันดับที่สอง Diamond อี ที เอฟ ครับ ถืออยู่ที่ แปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส เอส ไอ เอ เอ็ม ถืออยู่ที่ แปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Premier เอ็ม เอส ซี ไอ เวียดนาม อี ที เอฟ ถืออยู่ที่ หกจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และก็ไซง่อนเบียร์ถืออยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการปรับพอร์ตครั้งหลังสุดเลยนะคะที่เราอัปเดตมาให้นะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าดูในส่วนของ sector เนี่ยจะมีความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนกับค่ายกสิกรแล้วก็ค่ายบัวหลวงนะคะ sector นี่ที่นี่เขาเอ่อดูเหมือนจะให้น้ำหนักกับกลุ่ม ไอ ที ค่อนข้างเยอะกว่าค่ายนี้ค่ายอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือให้ ไอ ที ครับ Information Technology นะครับ ให้น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับที่สองครับ Financial แปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็อันดับที่สามนะครับ Consumer Staples แปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ แล้วก็ Consumer Discretionary นะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ Materials ครับ อยู่ที่ หกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ายนี้ถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยเขาจะให้น้ำหนักกับกลุ่ม ไอ ที แล้วก็หลีกเลี่ยงกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับ ครับ
อาจจะเป็นความกังวลด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ข่าวของเวียดนามในเรื่องภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นข่าวลบค่อนข้างมาก
ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่การถูกจับกุมของผู้บริหารในภาคส่วนอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ครับ
ในเรื่องของการออกหุ้นกู้ที่ผิดหลักเกณฑ์ของทางกลต.บ้านเขาใช่ไหมคะ แล้วก็ limit ในเรื่องของการให้วงเงินสินเชื่อที่มันเต็ม room แล้วนะคะสำหรับภาคส่วนอสังหาริมทรัพย์ที่จะได้เงินจากสินเชื่อเนี่ยแต่ข่าวดีล่าสุดก็คือทางการขยับวงเงินเพิ่มเพดานให้นะคะ
ครับ
แต่ก็เพิ่มให้อีกแค่ หนึ่งเปอ เปอร์เซ็นต์
มาถึงอันดับที่ สี่ แล้วนะครับ กอง Principal เวียดนาม Equity ครับ กองนี้มีนโยบายอะไรบ้างล่ะครับ
กองนี้ก็จะมีความชัดเจนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผู้นำเป็นกองแรกๆเลยนะคะ ที่เข้าไปลงทุนในเวียดนามนะคะ แล้วก็ลักษณะการลงทุนของเขาเป็นการลงทุนตรงค่ะ เพราะว่าเขาก็จะมี network มีการเข้าถึงข้อมูลได้ดีกว่าบลจ.อื่นนะคะ เพราะว่าเขามี principal ที่เป็นบริษัทแม่นะคะ อยู่ที่ทางมาเลนะคะ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันนะคะ การเข้าถึงข้อมูลในเรื่องของ research ต่างๆเนี่ยทำให้ทางกลุ่ม Principal ก็มีความมั่นใจในการที่จะเข้าไปลงทุนตรงมากกว่าที่จะเข้าลงทุนผ่านกองทุนต่างๆนะคะ
ครับ
ดังนั้นในสัดส่วนที่เขาลงทุนตรงนี่ก็อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีการลงทุนในลักษณะที่เป็นสภาพคล่อง
ครับ
ก็คือจะเหมือนกสิกร เหมือนในส่วนของบัวหลวงนะคะ มีอีก สิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เท่ากับว่าถ้าถามถึงนโยบายหลักของกองนี้ก็คือเป็นการลงทุนตรงนั่นเอง
ครับ
นะคะ แล้วก็สัดส่วนหุ้น ห้า ตัวเป็นยังไงบ้างคะน้องเช็ค
ครับ หุ้นอันดับแรกที่กองทุนนี้ถือนะครับ ก็คือ เอฟ พี ที Corporation ครับ ถืออยู่ที่ เก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับ สอง ครับ เวียดนาม Dairy Product ครับ ถืออยู่ที่ หกจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับ สาม ครับ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับ ถืออยู่ที่ หกจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับ สี่ ครับ Mobile World Investment Corp นะครับ ถืออยู่ที่ หกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับ ห้า Housing Development Bank นะครับ ถืออยู่ที่ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ บลจ.นี้ก็ค่อนข้างมีความชัดเจนนะคะ น้องเชคว่ามีการถือเงินสดไว้ด้วยนะคะ เพื่อรอจังหวะเข้าไปลงทุนในในช่วงที่ตลาดหุ้นตกต่ำด้วยนะคะ
ครับ
แล้วในส่วนของ sector เนี่ยเราจะเห็นน้ำหนักของบลจ.นี้ค่อนข้างมีความชัดเจนในการเลือก sector มากๆเลยนะคะ เขาให้น้ำหนักกับอะไรมากที่สุดล่ะคะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ อันดับแรกนะครับ ธนาคารอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อาหารและเครื่องดื่มนะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดหกสี่ ครับ Unit Trust สิบเอ็ดจุดสองหก พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ สิบจุดหนึ่งสาม เทคโนโลยีนะครับ อยู่ที่ เก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ กลุ่มนี้เขา pro ธนาคารนะคะน้องเช็คดังนั้นถ้าสมมติว่าธนาคารฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ดี
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นธนาคารขนาดใหญ่ เป็นรัฐวิสาหกิจที่มีทางรัฐบาลเข้าไปถือหุ้นด้วยนะคะ ถ้ากลุ่มนี้กลับมาได้ดีก็ทางกองทุนนี้ก็จะมีผลงานที่ดีนะคะ เพราะว่าให้น้ำหนักเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ดังนั้นนักลงทุนที่เห็นด้วยกับกลยุทธ์อย่างนี้ก็มาเลือกค่ายนี้ได้ค่ะ
กองที่ ห้า ครับ กอง ที เอ็ม บี Eastspring เวียดนาม Active Equity นะครับ มีนโยบายแตกต่างจากกองอื่นยังไงบ้างล่ะครับ
นโยบายนี้จะเริ่ม เปลี่ยนข้างแล้วค่ะ จากลงทุนตรงเนี่ยมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือลงทุนผ่านกองทุนค่ะแต่ทีนี้ของที่นี่เขาเลือกแค่
ครับ
สอง บลจ.มาลงทุนนะคะ นโยบายการลงทุนของเขาเนี่ยเป็นหน่วยลงทุนอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง
ครับ
ที่เหลือก็คือเป็นเงินสดสภาพคล่อง ดังนั้น เอ่อ ของที่นี่ก็จะชัดเจนนะคะว่าไม่มีการลงทุนตรงเลยนะคะน้องเชคค่ะทีนี้กองทุนที่เข้าไปลงทุนที่บอกว่ามี
ครับ
สอง กองทุนเนี่ยมีสัดส่วนอะไรแล้วเป็นกองอะไรคะน้องเชค
ครับ กองแรกนะครับที่เข้าไปลงทุนก็คือกอง Dragon Capital Developing Market Strategies Vietnam Equity UCITS Fund นะครับ ถืออยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ กองที่สองนะครับ Lumen Vietnam Fund ถืออยู่ที่ ยี่สิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ลักษณะการลงทุนก็คือจะให้น้ำหนักกับกอง Dragon Capital สูงกว่านะคะประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือ เอ่อ ไปอยู่ในกอง Lumen Vietnam Fund นะคะ ซึ่งเราเคยทำรีวิวรายละเอียดของทั้งสองกองนี้ไปแล้วนะคะว่า
ครับ
ถ้าเป็นเวียดนาม ยูซิต Fund เนี่ยจะเน้นหุ้นขนาดใหญ่นะคะถ้าเป็น
ครับ
Lumen เนี่ยเขาก็จะมีหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ผสมผสานกันนะคะ แล้วก็ในตัวของ Fund Manager เองก็เอ่อเน้นในเรื่องของการจับจังหวะการลงทุนใช้เอ่อเรื่องเทคนิคเข้าไปด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่อยากจะลงทุนในกองทุนที่มีการปรับเปลี่ยนการลงทุนปรับเปลี่ยนหุ้นหาจังหวะโอกาสของการลงทุนต่างๆเนี่ยกองนี้ก็จะมีความน่าสนใจนะคะ แล้วในแง่ของ ห้า อันดับแรกในของกองนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อันดับแรกนะครับ เอ็ม บี Bank ครับ ถืออยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ Mobile World แปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟ พี ที Corporation เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Punor Jewelry ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ วี พี Bank ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ก็ลักษณะการลงทุนของบลจ.นี้นะคะ ก็จะแตกต่างกับ สี่ บลจ.ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ทีนี้เนื่องจากในเรื่องของ sector เนี่ยเขาไม่ได้เปิดเผยไว้ เราก็เลยไปเอา sector ของกอง Dragon Capital กับ Lumen เนี่ยมาให้นักลงทุนได้ดูนะคะว่า
ครับ
ลักษณะการลงทุนของ เอ่อ Dragon Capital ซึ่ง ซึ่งถือหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย เอ่อ มีการลงทุนอะไรบ้าง แล้วเน้น sector ไหนนะคะ น้องเช็คเอาสัก
ครับ
ห้า ตัวก็พอนะว่า Dragon Capital เนี่ยเน้นถือหุ้นอะไรเป็นหลัก แล้วก็อยู่ใน sector ไหนคะ
ครับ อันดับแรกนะครับถือ เอ็ม บี Bank นะครับ ก็อยู่ใน sector ธนาคารนะครับ ถืออยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองครับ Mobile World อยู่ใน sector Retail นะครับ ถืออยู่ที่ แปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟ พี ที Corporation นะครับ อยู่ใน sector เทคโนโลยีครับ ถืออยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Punor Jewelry นะครับ อยู่ใน sector Retail นะครับ ถืออยู่ที่ ห้า จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ วี พี Bank ครับ ถืออยู่อยู่ในกลุ่มธนาคารนะครับ ถืออยู่ที่ ห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ถ้าเราดูชื่อแล้วพอจะเดาออกนะน้องเช็คว่าเขาจะเน้นกลุ่มธนาคารค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับกองนี้ค่ะ
ครับ
ก็มีกลุ่มธนาคารนะคะ แล้วก็กลุ่ม Real Estate นะคะ ที่ถือว่าเป็นการลงทุนใน sector ที่เยอะที่สุดของกองนี้ก็คือเกินกว่า
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับครึ่งหนึ่งเป็นสองกลุ่มนี้เลยนะคะ แล้วก็อันดับถัดไปก็จะเป็นกลุ่มค้าปลีกนะคะ ที่เขาให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ทีนี้เราขยับมาในส่วนของ Lumen บ้าง Lumen เนี่ยถืออะไรเยอะนะคะ top ห้าของ Lumen ค่ะ
ครับ top ห้า ของ Lumen นะครับ อันดับแรกครับ เอฟ พี ที Corporation นะครับ ถืออยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ Vinhomes หกจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เวียดนาม เจ เอส ซี Bank ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ โฮจิมินห์ซิตี้ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ โหผัดกรุ๊ป สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ในส่วนของ sector ล่ะคะ จะเหมือนทาง Dragon Capital ไหมคะ สำหรับกองนี้ค่ะ
จะแตกต่างกันเล็กน้อยครับ อันดับแรกนะครับจะถือ Financial ครับมากกว่านะครับ ถืออยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ อันดับสอง Real Estate ถืออยู่ที่ สิบห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม Industrial นะครับ ถืออยู่ที่ สิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ Consumer ถืออยู่ที่ สิบจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันดับห้าครับ Consumer Cyclical นะครับ ถืออยู่ที่ แปดจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถ้าเราดูจาก Fund Manager ที่เป็นชาวเวียดนามแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเขายังให้น้ำหนักที่อ้างอิงกับดัชนีอยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งแตกต่างกับ Fund Manager บ้านเราเนาะน้องเช็คเนาะ เพราะว่าทั้งสองแห่งเนี่ยก็ยังให้น้ำหนักในกลุ่มการเงินกับกลุ่ม
ครับ
Real Estate อยู่นะคะเพียงแต่ว่าความมากน้อยของการให้น้ำหนักก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
ครับ ใน อี พี แรกนี้นะครับ เชคขอหยุดไว้ที่ ห้า บลจ.ก่อนนะครับ ข้อมูลจะได้ไม่เยอะเกินเกินไปนะครับ ส่วนใน อี พี ที่สองนะครับ เชคจะมาเปิดอีก สาม บลจ.นะครับ พร้อมกับเปรียบเทียบผลตอบแทนครับ สำหรับพี่คนไหนนะครับที่เห็นโอกาสลงทุนในเวียดนามนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท Wealth Republic นะครับ มาขอข้อมูลเพิ่มเติม เรายินดีตอบทุกคำถามครับ